ฉันจะไปล้างจาน
แจ่มเลยนี่
ถ้าคุณช่วยได้ก็จะดี
พับผาสิ เออไม่มีปัญหา ไว้ล้างทีหลังเถอะนะ ตอนนี้ผมอยากเล่นเกมก่อนนะ
ไม่เอาหนาล้างเลยเถอะฉันไม่อยากทำทีหลังสิบห้านาทีก็เสร็จ
โหที่รักผมเพียงอยากจะพักมากๆเลยน่าจะบอกให้ แค่นั่งตรงนี้ รอให้อาหารมันย่อย แล้วก็พัก อยู่แบบนี้เงียบๆสักพักใหญ่เลย เอาเลย เอาเลย ต้องงั้น เราค่อยล้างจานพรุ่งนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
คุณก็รู้ว่าฉันไม่ชอบตื่นมาเจอครัวเลอะๆฉันสน
ใครสนล่ะ
รู้ไหม ฉันสน ฉันเก็บบ้านทั้งวันจนหมดแรง ทั้งทำอาหาร แล้ววันนี้ก็ทำงาน คงดีถ้าเกิดคุณจะขอบคุณและช่วยล้างจาน
โหก็ได้ ผมจะช่วยล้างเอง
โอ้ไม่ต้องดีกว่า รู้ไหมฉันไม่ต้องการแบบนั้น
ฮะ คุณเพิ่งบอกว่าอยากให้ช่วยล้างจานไม่ใช่เหรอ
ฉันอยากให้คุณอยากทำมัน
แล้วทำไมผมถึงอยากล้างจานด้วยล่ะ ทำไมอ่ะ
เห็นไหมนั่นแหละประเด็น
ดูซิว่าผมเข้าใจถูกไหมเนี่ยฮะ ที่คุณโมโหแบบนี้เพราะว่าผมไม่อยากจะช่วยล้างจานแทบบ้าน่ะเหรอฮะ
ไม่เพราะว่าคุณไม่อยากเสนอตัวจะช่วยเลยตั้งหาก
ก็เสนอไปแล้วไง
คุณต้องให้ฉันขอก่อนนะ
คุณเป็นบ้าอีกแล้วนะ คุณรู้ตัวไหมเนี่ย
อย่ามาว่าฉันบ้าฉันไม่ได้บ้า
ผมไม่ได้ว่าคุณสักหน่อยนะเปล่าเลย
คุณเพิ่งว่า
ผมแค่บอกคุณเหมือนคนบ้า
รู้ไหมแกรี่ฉันขอร้องให้คุณช่วยอย่างเดียวในวันนี้คือซื้อมะนาวมาสิบสองลูกแต่คุณซื้อมาสาม
โถแม่งเอ้ยถ้าผมรู้ว่าจะมีปัญหาแบบนี้แล้วก็ ผมคงซื้อมาอีกยี่สิบสี่ลูก ไม่ก็ร้อยลูกไปเลยไปผมอยากให้ทุกคนมันโตบ้านั่น แบบทุกคนน่ะ เอามะนาวมากันเองคนละถุงเลย คุณจะเอาไงเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องมะนาว
ก็แต่พูดเรื่องนี้อ่ะ
ฉันพูดว่าคงดีถ้าเกิดคุณทำตามที่ฉันขอและยิ่งดีกว่าอย่างถ้าเกิดคุณทำโดยที่ฉันไม่ต้องมาขอ
โอเค เมื่อเช้านี้ผมก็ได้ทำอะไรไว้ให้คุณด้วยล่ะ แบบที่ว่าคุณไม่ได้มาขอผมเลย
ไม่เอานะ
ผมพูดจริงๆ ผมเอาจริง
ไม่ไม่ฉันจริงจังนะนี่ฉันจริงจังมากคุณก็รู้วันนี้ฉันทำงานและทำอาหารมื้อนี้คุณน่าจะคิดได้เองว่า
ผมก็เหมือนกันหรอกนะ
ฉันคือผมผมน่าจะไปซื้อดอกไม้ให้บรูค
ตอนเด็กกับครั้งแรกอะ คุณบอกคุณไม่ชอบดอกไม้ เพราะว่ามันเปลืองตังค์
ผู้หญิงทุกคนชอบดอกไม้แกรี่
คุณบอกคุณไม่ชอบ นั่นก็แปลว่าคุณชอบมันงั้นเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องคุณคุณไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจแกรี่ คือมันไม่ใช่เรื่องมะนาวไม่ใช่ดอกไม้หรือเรื่องรักจานกี่ครั้งที่ฉันต้องพูดไปในในเรื่องไปดูบัลเล่
คุณก็รู้ผมทนไม่ได้บุ๊กมานี่ เราคุยกันแล้วไง ผมไม่ชอบบัลเล่อะ ให้ผู้ชายใส่ชุดรัดๆกระโดดเต้นไปมาตั้งสามชั่วโมงอย่างกับโชว์เต้นเพลงยุคกลางอะไรอย่างนั้นเลยอะผมได้แต่นั่งเหงื่อแตกอย่างนั้น คิดว่าฝันร้ายเมื่อไหร่มันจะจบลง เวลาไปดูบัลเล่
มันไม่ใช่เรื่องคุณไม่ชอบดูบัลเล่มันเป็นเรื่องการใช้เวลากับคนรักซึ่งเขาชอบมัน
ไม่ใช่ตอนดูบัลเล่ไง
ลืมเรื่องบัลเล่เอาใหม่ลืมเรื่องบัลเล่เราไม่ได้ไปไหนด้วยกันเลย
ผมว่า เราเพิ่งไปแอนอาร์เบอร์กันมานะ
ไปแอนอาร์เบอร์ไปดูมิชิแกนกับนอตเทอร์ดามแข่งบอล คิดว่าฉันสนุกกับเด็กเมาเอะอะผีแคระตีลังกาเหรอฮะฉันสนุกไทยละฉันทำฉันทำเพื่อคุณคุณละทำอะไรเพื่อฉันบ้าง
ผมขึ้นรถบัสไปทุกวันเพื่อไปดูคุณเลยนะผมน่ะพยายามเป็นไกด์ทัวร์ที่ดีที่สุดเพื่อหาเงินให้มากพอสำหรับเราทั้งสองคนเพื่อที่วันหนึ่งคุณจะได้ไม่ต้องทำงาน
โอ้ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า ฉันอยากทำงาน
ผมขออย่างเดียว คุณแค่แสดงความขอบคุณมาสักนิดนึงกลับมาผมจะได้ผ่อนคลายบ้างไม่ต้องโดนหาเรื่องจู้จี้อยู่ตลอดเวลา
คุณคิดว่าฉันจู้จี้เหรอ
ก็ใช่อะดิคุณเอาแต่จู้จี้จุกจิกผมห้องน้ำสกปรกบ้างเข็มขัดไม่เข้าชุดบ้างแกดิคุณควรจะไปฟิตเนสบ้างผมทำอะไรก็ไม่เคยดีพอผมก็แค่ไม่อยากให้คุณมายุ่งกับผมอีกเลย
จริงเหรอต้องการอย่างนั้นใช่ไหมแกรี่ต้องการอย่างนั้นใช่ไหมต้องการอย่างนั้นใช่ไหมได้ดีอยากทำอะไรก็ทำ
ใช่ ใช่
จะที่ถุงเท้าเกลื่อนแต่งตัวอุบาท เล่นวิดีโอเกมงี่เง่าช่างคุณพอที
ว่าไงนะ
พอทีฉันไม่สมควรเจออะไรแบบนี้ไม่ควรเลยฉันควรได้คนที่ใส่ใจฉัน ไม่เสียเวลากับคนเฮงซวยไร้หัวใจแบบคุณอีกต่อไปแล้ว คุณมันเฮงซวย